หกข้อที่ผู้หญิงอายุมากกว่าจะรู้สึกกังวลเวลาที่มีผู้หญิงอายุเด็กกว่ามาจีบใครที่กำลังจีบผู้หญิงอายุมากกว่าอยู่นะคะรู้หกข้อนี้แล้วอ่ะจะได้ระมัดระวังไว้เนาะข้อแรกที่ผู้หญิงอายุมากกว่าจะกังวลเลยนะคะก็คือกลัวว่าคนที่อายุน้อยกว่าจะเข้ามาแบบเล่นๆไม่จริงจังแล้วก็มาเล่นกับความรู้สึกและที่สำคัญก็คือทำให้เสียเวลาเพราะว่าผู้หญิงที่อายุมากกว่าค่ะเขาได้ชีวิตมาแล้วระยะหนึ่งเนาะและเขารู้แล้วว่าการมีความรักคืออะไรการอกหักคืออะไรรวมไปถึงว่ารู้แล้วว่าความสุขของตัวเองอ่ะกับการได้อยู่คนเดียวหรือเป็นโสดอ่ะมันดียังไงเพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้าไปแล้วดูแบบเล่นๆไม่จริงจังอะไรเงี้ยเขาอาจจะคิดว่ามันทำให้เสียเวลาก็ได้ซึ่งข้อนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะว่าท่าทีของเราอ่ะมันดูเป็นการเล่นๆเป็นการเข้าไปแบบไม่จริงจังหรือเปล่าอาจจะต้องแสดงความจริงจังจริงใจให้เขาเห็นว่าการที่เราเข้ามาเนี่ยเราตั้งใจที่จะมาคบกับเขาจริงๆนะข้อสองนะคะข้อนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆเนาะแต่จริงๆผู้หญิงอายุมากกว่าบางคนนะคะเขาก็แอบคิดตรงนี้เหมือนกันก็คือกลัวว่าถ้าคบคนอายุน้อยกว่ามากๆอ่ะแล้วเวลาถ่ายรูปออกมามันจะดูห่างกันเยอะอะเพื่อนแล้วยิ่งเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงด้วยกันเนี้ยโอ้หลายคนก็กังวลตรงนี้มากนะคะคือกลัวว่าเวลาถ่ายรูปออกมาคนจะคิดว่าเป็นพี่เป็นป้าเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคนะคะตรงนี้เขาก็จะคิดเยอะนิดนึงแต่ว่าทางที่จะแก้ก็คืออาจจะต้องแสดงความรู้สึกให้เขามั่นใจว่าการที่เขาอยู่กับเราเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกกังวลตรงนั้นแล้วก็ให้เขามั่นใจว่าเขาน่ะสวยในช่วงวัยของเขาซึ่งหลายๆคนอ่ะก็กว่าจะก้าวข้ามผ่านจุดนี้ไปอ่ะก็ผ่านการคิดอะไรเยอะเหมือนกันแต่ถ้าหากวันหนึ่งความรู้สึกมันมากด้วยกันทั้งคู่เนี่ยเรื่องเหล่านี้มันก็จะเป็นเรื่องเล็กๆไปได้ค่ะข้อที่สามก็คือความกังวลเกี่ยวกับความแตกต่างของฐานะที่มันต่างกันมากๆเพราะว่าคนที่อายุมากกว่าเนาะเขาได้ผ่านจุดที่สร้างฐานะมาแล้วระดับหนึ่งซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันมีผลเลยความกังวลของผู้หญิงอายุมากกว่าคือถ้ามีเด็กๆเข้ามาปุ๊บก็จะกังวลแล้วว่าคนเนี้ยจะเข้ามาจริงจังกับเราไหมและเราจะต้องคอยมาไกด์ให้ว่าต้องใช้ชีวิตยังไงวางแผนการเงินยังไงหรือต้องมาคอย support ให้จนท้อหรือเปล่าซึ่งตรงนี้นะคะเราอาจจะต้องแสดงให้เขาเห็นอีกเหมือนกันว่าเราสามารถ support ดูแลตัวเองได้นะคะในส่วนของเราเองเนาะคืออาจจะไม่ถึงขั้นไป support เขาเพราะว่าเขาอาจจะโตกว่าอะไรอย่างนี้เนาะดูแลในส่วนของเราได้ตรงนี้ก็จะทำให้คนที่อายุมากกว่าสบายใจที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนที่เด็กกว่ามากๆอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะข้อที่สี่นะคะตรงนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของวุฒิภาวะที่มันต่างกันมากๆตรงนี้เนี่ยคนอายุมากกว่าก็จะกังวลเหมือนกันว่าเฮ้ยคนที่เป็นเด็กกว่าเขาจะมีความง้องแงงหรืองอแงแล้วก็ทะเลาะกันโดยที่ไม่ค่อยมีเหตุผลหรือเปล่าด้วยวัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันแตกต่างกันมากเนาะถ้าต้องมาเจออะไรแบบเนี้ยเขาจะรู้สึกเหนื่อยใจ มากๆเลย แล้วก็อาจจะทำให้เป็นสาเหตุที่ไม่กล้าที่จะคบคนอายุน้อยกว่า ตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะต้องแสดงความเป็นผู้ใหญ่นิดนึงเอออาจจะไม่ต้องเป็นแบบผู้ใหญ่มากถึงเท่าเขาก็ได้ แต่ว่าอาจจะต้องมีเหตุผลนิดนึงนะคะ อย่างเรื่องเล็กๆเนี่ยเราก็แบบไม่เอามาเป็นประเด็นให้มันทะเลาะกันเนาะแล้วก็อย่าให้มันต้องงอนต้องง้อกันเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ คือคนที่เป็นผู้ใหญ่ก็อยากจะเจอความสัมพันธ์ที่ใช้ชีวิตแบบคบกันเรียบง่ายมีความสุขอะไรเงี้ยไม่ต้องหวือหวาไม่ต้องมีเรื่องให้ทะเลาะอะไรกันมากมายอยู่ด้วยแล้วเย็นๆสบายๆอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ ข้อต่อไปข้อที่ห้าคนที่อายุมากกว่าเขาจะมองในลักษณะที่เป็นภาพยาวๆแล้วไงความกังวลข้อนี้ก็คือว่ากลัวโดนนอกใจนะคะเพราะว่าการที่เขาอายุมากกว่ามากๆใช่ไหมแล้ววันหนึ่งข้างหน้าพอยิ่งแบบเวลาผ่านไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยอายุมันก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นเนาะส่วนเขาก็ยังแบบเด็กอยู่ไงยังสามารถที่จะหาคนใหม่ได้หรือเริ่มต้นใหม่ได้ส่วนผู้หญิงที่อายุมากกว่าก็จะแบบกังวลตรงนั้นไงว่าเฮ้ยเราอะจะยิ่งแก่ก่อนเขานะอันนี้เราก็ต้องทำให้เขามั่นใจค่ะว่าเราเนี่ยไม่ใช่คนที่มีนิสัยจะชอบนอกใจอะไรกันง่ายๆอย่างนั้นเนาะส่วนข้อที่หกข้อสุดท้ายที่คนอายุมากกว่าจะกังวลนะคะก็หนีไม่พ้นเรื่องของการกลัวโดนหึงหวงค่ะด้วยความที่คนที่อายุน้อยกว่าที่เข้ามาเนี่ยยังเป็นเด็กกว่ามากๆเนาะก็อาจจะมีอารมณ์แบบหึงหวงได้เยอะกว่าคนที่โตแล้วไงตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเรื่องของความหึงหวงเนาะอาจจะต้องลดเลเวลลงหน่อยนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยรู้สึกสบายๆในการที่จะคบกับเราเนาะอันนี้ก็เป็นหกข้อที่เอามาฝากกันนะคะเพื่อนเรื่องของการจีบผู้หญิงอายุมากกว่าเนาะท่านเพื่อนมีอีกอะไรเงี้ยมาคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะหรือว่าอยากให้แชร์เรื่องอะไรอีกก็มาคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เหมือนกันค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้อีฟด้วยค่ะ